เรื่องหลิว ครบจบที่ เอส ที
ปลาดุกคลองสามครับผมนี่สวยๆเลย ครับก็กราบสวัสดีครับนานาเพื่อนๆสายตกทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วครับกับเราครับ จี ที Fishing Thailand สายตกแบบ งูงู ครับผมก็สำหรับวันนี้นะ จี ที พาทุกท่านมา หมาย คลองสามครับผม
Wow.
หมายดีๆที่มีปลาเราให้ไปนะ คือหมายนี้นะจากที่ผมสังเกตเห็นนะตรงนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจนะแต่ผมไม่ค่อยเห็นมีคนมาตกนะกับหมายแนวต้นสนเนี้ยไม่รู้ว่าทำไมนะเป็นพื้นที่เอกชนหรือเปล่าแต่ตอนนี้เรายังไม่มีใครมาไล่นะ เออก็เลย มาลองนั่งตกดูนะเพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้ ผมได้โพสต์ไป หน้าเฟซผมเมื่อวาน ว่าผมจะไปตกคลองรังสิตนะฮะแต่ว่าคืนฝนตก แล้วคลองรังสิตน้ำก็ไหลแรงนะฮะบวกกับพื้นที่มันเฉอะแฉะอะตัวผมเองอบอกโดยตรงเลยตอนนี้ไม่ค่อยอยากไปลงหมายเฉอะแฉะเท่าไหร่ ก็พยายามจะหาหมายที่แบบว่าเราสามารถลงได้เก็บง่ายอะไรแบบนี้นะแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่อยากจะตามมาก็สามารถมาได้ ซึ่งหมายเนี้ย ผมว่า นั่งสบายนะแต่ปลาเนี่ย ไม่การันตีเลยว่ามีหรือเปล่า ซึ่ง วันเนี้ย จี ที ก็จะพาทุกท่านมาตก ลูกปลาคลองสามเช่นเคยนะฮะกับหมายที่ คิดว่าคนลงน้อยมาก มีปลาหรือเปล่าไม่รู้แต่เดี๋ยวไปดูเอา เอาวันนี้มาเล่นเป็นคัน W Hybrid นะแต่วันนี้ผมลงไปแล้วคงไม่ได้เอาคันนี้มาโชว์ W Hybrid Silver นะฮะระยะ สามจุดหก นะ สายเมนก็อยู่ที่สิบปอนด์สายหน้าอยู่ประมาณแปดปอนด์นะฮะเล่นเป็นไม้ตายตะกั่ววิ่งสองตะขอนะฮะ อ่าตะขอหนึ่งเกี่ยวไส้เดือนอีกตะขอหนึ่งเกี่ยวเป็นเหยื่อนี่ครับผม นี่ ผีกระซิบนะฮะของ น้องโอ๊ตนะฮะน้องโอ๊ตถ้าใครสนใจนะฮะก็ติดต่อไปที่เพจ ใต้คลิปผมได้เลยนะฮะผมจะลงไว้ใต้ ลงลิงก์ไว้ใต้คลิปนะถ้าใครสนใจก็ได้เลยแล้วก็อีกที่หนึ่งที่มีจำหน่ายก็คือบ่อวันว่างๆนะฮะ บ่อวันว่างๆมีอยู่นะฮะ ก็ ไปดูได้ที่บ่อ โอเควันนี้ตกปลาดีกว่า จะแห้วหรือเปล่าไม่รู้เพราะบอกได้เลยว่าหมายนี้ไม่มั่นใจเลย ช่วงนี้ออกหมายแห้วบ่อยด้วยฝนตกบ่อยด้วยนะช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพด้วยครับไปตกปลากัน พูดเยอะเดี๋ยวยาว ตัดยาวตอนนี้ YouTube ไม่ค่อยมีคนดูแล้วนะต้องหันมาตกคลิปเรียวแทน ทำคลิปเรียวแทน มีอาการไหลจมนะฮะ เรื่องนี้ไม่ใช่น้ำแน่นอน ค่อยๆไหลจมนะ สงสัยจะโดนซักเกอร์แล้วเขาแล้ว มีอาการกินเลย เอาแล้วเอาโอ้โห แล้วเอาแล้วเริ่มมีลุ้นแล้วนะฮะ โอ้โหตึงๆนี่ไง เฮ้ยมาเลย อ้าวโดนปลาดุกเข้าให้แล้วไส้เดือนทำออกฤทธิ์แล้วนะฮะ แต่ผมไม่ได้ขึ้น ไม่ได้ขึ้นมาสวิงไว้นะแปลกสวิงก็มานะแต่ไม่ค่อยขึ้น อ่ามาแล้วหนึ่งแต้มมาแล้วหนึ่งแต้ม โอ้โหเอาขึ้นมาก่อน นี่ โอ้ย นี่มาแล้วหนึ่งแต้ม กินไส้เดือนนะฮะเป็นคอเลย ให้ดูให้ดูก่อนให้ดูความสวยสดงดงามก่อน นี่ ไส้เดือนคลองสามไอ้ย ปลาดุกคลองสามครับผมนี่สวยๆเลย หางกุดนิดนึง ไม่แห้วแล้วจ้าวันนี้ เมื่อสักครู่จัดปลาดุกมาตัวนึงนะฮะกับ ไส้เดือนนะฮะเมื่อกี้ กินไส้เดือนเต็มคอก็อย่างว่านะปลาดุกกินไส้เดือนอยู่แล้วนะฮะ เราก็ ไม่แปลกอะไร แต่ก็เหยื่ออ่อนของเราเริ่มได้ผลแล้วกับหมายนี้ที่ว่า ปลา ผมคิดว่าปลาจะมีไม่เยอะแต่ว่ามีไม่เยอะโอกาสที่เราจะแห้วในวันนี้ ไม่แห้วแล้วอย่างน้อยๆวันนี้ไม่แห้ว ได้ตัวแต่ว่าเราจะได้แต้มได้ตัวเพิ่มหรือเปล่าต้องมาลุ้นเอานะ ว่าจะมีอาการหรือเปล่า หรือว่าจะมีแค่ไอ้ปลาดุกตัวตัวเดียว มาอีกแล้วนะฮะ โอ้ มาอีกแล้วปลาดุกแล้ว เต็มคอไหมเต็มคอไหม เอ้ย อ่าไม่เต็มคอตัวนี้ริมปากนะ รีบขึ้นก่อนนี่ มาอีกหนึ่งครับผมปลาดุกนี่มาอีกหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเก็บต่อ เอาลงไปเป็นเพื่อนเพื่อนมันก่อน เฮ้ย เดี๋ยว อุ้ยเกือบหลุดแล้ว เกือบหลุดแล้วนิดเดียวเอง สวย อ่าเปรียบผ้าแทนเลยคราวนี้ มาแล้วครับกับปลาดุกตัวที่สอง วันนี้ จี ที รอดแห้วแล้ว ของสามปลาดุกเยอะนะฮะถ้าใครสนใจมาตกได้เลย บอกได้เลยว่า คนใจบุญปล่อยปลาดุกเยอะมาก เรามาช่วยกันตกให้หมดนะเขาเขาปล่อย เพราะว่าเขาเข้าใจว่าเขาได้บุญนะฮะซึ่ง อันนี้เราก็ไม่เถียงหรอกแต่ความได้บุญของเขานะส่วนเราก็เลือกที่จะมาทำบาปนะซึ่ง ส่วนตัวผมเองอ่ะผมว่าการปล่อยปลาดุกอ่าสำหรับคนที่กำลังจะปล่อยนะฮะคือจริงๆแล้ว ปลาดุก มันก็ถือว่าเป็นปลาชนิดหนึ่งนะฮะที่ ค่อนข้างที่ ในแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ย มันกินไม่เลือกเหมือนกันนะฮะ ไข่ปงไข่ปลามันก็กินนะไม่ใช่มันไม่กินนะเพราะนั้นก็ฝากด้วย ฝากด้วยนะสำหรับ นานาสายบุญนะฮะที่ อาจจะคิดจะปล่อยปลาดุกนะฮะจริงๆแล้วก็ อยากให้หาพันธุ์ปลาอย่างอื่นพันธุ์ปลาบ้านเราปล่อยบ้างนั่นเอง ก็ อย่าคุยเยอะเดี๋ยวด่ามา เราตกปลาต่อดีกว่า มันมีอาการกินนะฮะแต่มันไม่ยอมไปนะฮะ เนี่ย ผมก็ ต้องลอง วัดดูนะฮะต้องลองวัดดูแล้ว ต้องลองวัดดู ยังไม่โดน ผมว่ามีโอกาสที่อาการแบบนี้จะเป็นตะเพียนนะ คิดว่า น่าจะพอมีปลาเข้าบ้างแหละ อืมมาแล้ว อะไรเอ่ย โอ้โห นี่ไง มาแล้วมาแล้วนี่ เต็มปากเลยครับ ซักเกอร์นะ เต็มปากเลย เออ มาแล้วปลาที่เรา คิดว่ามันต้องอยู่ เกี่ยวทั้งปากเกี่ยวทั้งคีบเลยนะ ทำการปลดตอน ซักเกอร์เป็นปลา alien species นะฮะซึ่งทำลายระบบนิเวศบ้านเรานะอย่างรุนแรงเลยนะถือว่าอย่างรุนแรงแต่ก็ ตอนนี้ มี หลายๆท่านเริ่ม นำเขาไปกินแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะจริงๆเนื้อเขา เท่าที่ทราบมาก็คือกินได้และก็ค่อนข้างที่จะอร่อยด้วยนะฮะ เมนูที่ ผมดูแล้วน่ากินนะก็ต้องถามผมว่าถ้าให้ผมกินเนี่ยเมนูที่ดูแล้วน่ากินน่าจะเป็นพวกผัดฉาน่าจะเข้าท่า แล้วก็ ทอดกรอบกินกับซีฟู้ดนะฮะแต่ ยังไม่เคยกินต้องบอกว่ายังไม่เคยกินซึ่งตัวนี้เราก็ไม่กินนะฮะแต่เดี๋ยวเราจะเอาเขาไว้บนบกก่อน เพื่อไม่ให้เขาลงไปกวนเราในน้ำ นี่ไงอ้าว หลุดไปแล้วลูกตะเพียนนะฮะ <laughs> ลูกตะเพียนลูกตะเพียนอ่าอย่างน้อยๆเรามีปลาแปลกมาแล้วนะฮะปลาตะเพียนนะ มันก็จะมีแต่ปลาดุกไปแล้ว อ่ะครับผมก็ณช่วงเวลานี้ก็ถึงช่วงเวลาสิ้นสุดของคลิปนี้แล้วนะฮะก็ สำหรับ อี พี นี้ เราตกอยู่ สักถึงประมาณ สิบโมงครึ่งนะฮะก็ เดี๋ยวผมจะไปทำธุระต่อนะ ก็ไม่สะดวกที่จะนั่งตกต่อเนาะก็มีเวลาตกสัก สองสาม ชั่วโมงนะประมาณนี้ ก็ยังถือว่าวันนี้ จี ที ไม่แห้วนะฮะก็ได้ปลาดุกมาสองตัวเมื่อกี้มีลูกตะเพียน มาตัวหนึ่งนะแต่ว่า วัดแล้วมันหลุดลงน้ำไปพอดีแล้วก็มีซักเกอร์อีกนะมีอาการกินนะมีอาการกิน อ่าไม่เป็นไรปล่อยไปก่อนจับคันไว้หน่อยกันร่วงน้ำ ก็ถือว่า รอดแห้วใน อี พี นี้นะกับเหยื่อนี่เลย ผีกระซิบนะฮะก็ของน้องโอ๊ตหรือน้าโอ๊ตนะฮะก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมอุดหนุน อ่าสปอนเซอร์ผมด้วยนะผมจะได้มีงานทำต่อไปนะ โอเคก็เดี๋ยวไปดูกัน กับ อี พี หน้าว่า จี ที จะไปหมายไหนต่อนะฮะหรือว่ายังติดใจที่จะมาหมายนี้ต่อนะฮะยังจะดื้อรั้นกลับมาเอาปลาดุกต่อนะก็เดี๋ยวไปดูกัน วันนี้พอแล้วแค่นี้ปลาดุกสองตัวไม่โชว์นะขี้เกียจยกมันเลอะเทอะ โอเคครับบ๊ายบาย ไปเจอกันที่บ้านผม รอด